สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปประกอบแบตลิเธียมสำหรับมอเตอร์ไซค์นะ เป็นตัวนี้เป็นกล่องเล็กนะครับ รหัสกล่องก็ วาย ที สี่ ใส่พวกพวกเวฟพวก ฟิลโนอะไรพวกเนี้ย พวกร้อยกว่าซีซีครับ จะเป็นกล่องแบตกล่องเล็กตัวนี้นะครับ ไซส์นี้จะเป็นไซส์ที่เล็กที่สุด นะครับ ที่ใส่แบตลิเธียมได้ คิดว่านะ เท่าที่เคยเจอนะครับในในรถในบ้านเรานะ จะเป็นกล่องนี้ ส่วนแบตก็จะเป็นฟอสเฟตนะครับสามสองหกห้าศูนย์ สามสองเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ มีสองรหัส แล้วแต่คนจะเรียกเนาะ ความจุ หกพัน มิลลิแอมป์ก็ประมาณ หก แอมป์นะครับ ก็เส้นนี้ก็จะประกอบ ไปด้วย Active Balance นะครับ ก็พวกนี้แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรเยอะครับ จะใส่แค่ Active Balance อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ใส่ บี เอ็ม เอส นะ ก็ทำไมถึงไม่ใส่ก็ไปดูเหตุผลในคลิปเก่าๆแล้วกัน มันมีหลายคลิปอยู่ครับ คลิปนี้จะเป็นประกอบแบบ spot นะครับ คลิปขันน็อตก็ทำแล้วนะครับ คลิปบัดกรีก็ทำแล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็น spot นะครับ โดยเครื่อง spot นะ เครื่อง spot มันก็ต้องแรงหน่อยนะครับ บางคนถามนะว่า พี่ไม่ใช้ทองแดงได้ไหม ใช้เฉพาะนิกเกิลเฉยๆได้ไหม คือมันมันถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ แต่มันมีความต้านทานเยอะกว่าทองแดงนะครับ จะทำให้ ซี ซี เอ มันได้น้อยนะครับ ซี ซี เอ ก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ เท่าที่เคยวัดนะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เคยวัดอยู่ แบบนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นทองแดงมันก็จะได้ ซี ซี เอ ประมาณร้อยกว่านะครับ เพราะว่าความต้านทานมันน้อยกว่า ที่ผมใช้นิกเกิลผสมทองแดงคือ ถ้าเป็นเราทองแดงบางๆนะครับ เวลาเรา spot เนี่ย เนื้อทองแดงมันจะฉีกครับ มันไม่แข็งแรง ต้องเอานิกเกิลผสมนะครับ แบบนี้ แต่จะทำให้ดูในคลิปนะครับว่า spot ยังไงนะ ส่วนเครื่อง spot ที่ spot ได้ก็ต้อง อย่างน้อยก็ต้อง ยี่สิบ เค วี ขึ้นนะครับ ของผมจะเป็นรุ่นสั่งประกอบเนาะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ เป็นรุ่นแบบนี้นะครับ จะไม่ใช่พวกเครื่อง spot ธรรมดา ที่ขายกันในบ้านเรานะครับ ตัวพันกว่าบาทตัวนั้นทำไม่ได้นะครับ หมดสิทธินะ ก็ไปดูขั้นตอนการประกอบเริ่มแรกกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก็มาจับคู่แบตก่อนนะครับ ก็จะเป็นติดฉนวนไว้แบบนี้ก่อน แล้วก็สลับขั้วบวกกับลบกันแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาคั่นไว้ระหว่างเซลล์แบตนะ ไม่ให้มัน ถึงกันง่ายๆนะครับ ก็เป็นการป้องกันไว้ ไม่ให้ body แบตมันช็อตกันนะครับ ก็ยิงกาวนะครับ กาวก็เป็นกาวแท่งไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่กาวพิเศษอะไร พักไว้รอมันแข็งก่อนนะครับ ก็อีกก้อนหนึ่งชุดหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็พลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ยิงให้มันแน่นนะ เสร็จแล้วนะครับกล่องแบต กล่องเราก็จะเป็นแบบนี้ เราจะ ตัวแบตมันจะลงแบบตรงๆไม่ได้นะครับมันต้องลงมันจะเอียงนะนี่สังเกตดูมันจะเอียงแบบนี้นะครับ จะเอียงอยู่นิดนึงแล้วก็เอียงไว้แบบนี้ เราจะเอาขั้วลบ แถวที่สองนะครับผมจะให้ขั้วลบมันอยู่ฝั่งนี้นะฝั่งที่ขั้วแบตอยู่ตรงนี้นะมันจะอยู่ได้ใกล้ขั้วลบตรงนี้นะครับ ผมก็จะเอาขั้วบวกลงข้างล่างก่อน แบบนี้นะตัวนี้ขั้วบวกนะครับอยู่ฝั่งขั้วลบนะขั้วบวกอยู่แถวล่างขั้วบวก ฝั่งนี้ครับ แถวบนนะครับฝั่งหลังนะ ก็เล็งดูว่าแบตแถวที่สองมันจะไปทับกันอยู่ช่วงไหนนะครับช่วงกลางๆนั่นแหละแล้วก็ ติดชนวนไปอีกชุดหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับ สองวิธีที่ผมทำมาก่อนนี้นะครับที่เป็นแบบคันน็อตนะ การลงแบตในกล่องเหมือนกันนะครับ เพียงแต่เป็นแบตตัวนั้นเป็นแบตหัวน็อตนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ลองวางดูก่อน เนี่ยมันจะเอียงๆแบบนี้นะครับ เราก็ลงกาว ลงกาวไปนิดนึงก่อน ก็กดแบตลงไปนะครับ เสร็จแล้ว คอมันออกมา ถ้ามันถ้ามันยังไม่แน่นนะครับ ก็เสริมกาวหน่อยแต่ถ้ามันแน่นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะเป็นขั้วลบอยู่ตรงนี้นะครับมันจะเอียงๆแบบนี้นะ นี่เป็นขั้ว บี ศูนย์ นะครับ บี ศูนย์ B บี ศูนย์ แล้วนะครับมานี่ก็จะเป็น บี หนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วอ้อมกลับมานะครับก็จะเป็น บี สอง ตรงนี้นะครับ ก็จะวิ่งมานี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็น บี สาม ตัวนี้เป็น บี หนึ่ง แล้วนะตัวนี้จะเป็น บี สาม นะครับ ก็กลับมาจะเป็น B บวกที่ตรงนี้นะครับ ก็สปอตก็จะมี ขั้วบวก ขั้วบวกขั้วลบผมจะเอา เวลาบัดกีสายไฟใส่ผมจะบัดกีใส่ทองแดงนะครับจะไม่บัดกีใส่นิกเกิลนะก็นิกเกิลก็เลยทำเป็นแผ่นเล็กใส่นะครับ ตอน spot ก็พยายาม spot ให้มันกว้างๆนะครับ ให้มันขยายเต็มหน้าตรงนี้นะครับ spot เป็นรูปวงกลมก็ได้นะครับ เครื่องผมใช้ก็เป็น เค วี น้อยนะครับไม่ใช่ เค วี สูงนะมัน spot ต่อเนื่อง หนาๆแบบนี้ไม่ได้เหมือนกันนะก็ต้องพักหน่อยนะครับมันจะไม่งั้นด้าม ตัวปากกามันจะร้อนนะครับ ตัวนี้ได้ขั้วบวกแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้วลบตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ซี ซี เอ ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าเท่าแบบบัตรกีนะครับแต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะไม่ได้ต่างกันเยอะเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะเป็น B บี ศูนย์ นะครับ บี หนึ่ง ก็จะเป็น บี สอง ตรงนี้นะครับ แผ่นทองแดงมันจะหนาๆหน่อยนะเพราะว่า เราใช้วิธี spot นะครับ มันจะกว้างๆนิดนึง แผ่นทองแดงผม ศูนย์จุดสอง นะครับนิกเกิลผม ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ กับเครื่อง spot รุ่นนี้นะถ้าเป็นรุ่นใหญ่กว่านี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดสอง ได้นะครับ นี่นะครับผมยึดไว้ก่อนนะยิงยึดไว้ก่อน นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ไป spot สลับกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจุด spot ร้อนนะเป็นตัวแบตถึงกับขั้นร้อนเลยนะครับก็แต่ก็ไม่ได้ร้อนเหมือนบัตรกีนะ ก็เย็นกว่าบัตรกีอยู่นะครับ แต่เราก็อย่าไปซ้ำที่ก้อนเดิมจนมันเสร็จ ทั้งสี่จุดผมจะ spot ก้อนละสี่จุดนะครับ บางคนสงสัยว่ามันแน่นไหมนะครับผมมีคลิปที่ผมฉีกให้ดูอยู่นะผมมีรูปที่ผมฉีกให้ดูอยู่ แน่นครับแน่นอนเพราะว่าผสม เหล็กเข้าไปกับทองแดงนะครับ เพราะไอ้เนื้อเหล็กมันจะดึงนะครับดึงให้ทองแดงแน่นนะครับ ถ้าเฉพาะทองแดงเฉยๆเวลาเราดึงดึงขั้วนะครับ ไอ้ทองแดงมันจะเปื่อยออกเลยนะครับมันค่อนข้างเปราะนะมันจะไม่เหนียวเหมือนเหล็กนะครับก็เลยเอาเหล็กมาช่วย ประมาณนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเรามาลงไอ้ ลงสายที่ฝาก่อนตัวฝาเนี่ยขั้วตรงนี้ผมจะพับนะครับเพราะเวลาเราวาง เราวางบนอ่าแบบอย่างเงี้ยเนี่ย มันอยู่ใกล้กันมากนะครับ ผมจะพับอ่าขั้ว พับขั้วขึ้นมานะครับพับมาทางนี้ โดยใช้ค้อนนะครับ ค้อนยาง ตีพับนะครับ ตอนตอนเราตีเราก็เอาตัวนี้ลงพื้นนะครับอย่าเอา body พลาสติกลงพื้นนะ ไม่ต้องกลัวแตกนะครับถ้าแตกก็ซื้อใหม่นะ <laughs> ง่ายๆนะ มันเหนียวอยู่นะครับมันเหนียวอยู่ นี่ครับก็ไม่มีอะไรนะครับ เสร็จแล้วก็มาลงสายไฟนะครับที่ขั้วเลยนะครับบวกอยู่ข้างนี้นะบวกอยู่ข้างนี้ครับลบอยู่ข้างนี้ หัวแรงที่ผมใช้ก็เหมือนในคลิปที่ผมบัดกี ตัวก่อนนะครับบัดกีแบบไอ้ที่เป็นประกอบแบบบัดกีนะใช้หัวแรงตัวนั้นนะครับ ผมก็มีคลิปรีวิวให้ดูอยู่ครับหัวแรงรุ่นนี้นะ ว่ามันเป็นยังไงดีหรือไม่นะครับ ดีกว่าหัวแรงแบบแช่ของแบบหัวแรงตัวละ ห้าหกร้อยยังไงนะครับ มีคลิปทดสอบให้ดู ไปเลื่อนดูนะครับที่ในในช่องนี้แหละมีอยู่นะครับ บัดกีลักษณะแบบนี้นะครับถ้าหัวแรงธรรมดาหัวแรง เอากู๊ดก็ได้อะของดีไปเลยนะครับตัวละเก้าร้อยกว่าบาทก็ติดยากนะ เพราะว่าไอ้เหล็กตัวนี้มันหนานะครับเนี่ยเนี่ย หนาตึบเลยนะ หนาแล้วเวลาเราเอาหัวแรงที่มันบูตความร้อนไม่ได้นะครับมาจิ้มลง ที่มันบูตความร้อนช้าๆนะครับ มันจิ้มลงปุ๊บมันก็ดูดความร้อนไปจากหัวแรงเพราะหัวแรงก็ทำความร้อนไม่ได้นะครับทำให้ตะกั่วไม่ละลาย สายไฟไม่ติดกันนะครับกับชิ้นงานของเรานะ ถ้าหัวแรงมันบูตความร้อนได้นะครับ จิ้มลงไปนะครับถึงจะใหญ่แค่ไหนมันก็ มันก็ละลายได้นะครับเพราะว่ามันบูตได้เร็ว ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วผมจะยิงกาว แท่งนะปิดตรงนี้ให้มันเป็นฉนวนนะครับนิดนึงเวลาเราประกอบจะได้ไหม เผื่อมันไปโดนขั้วแบตโดนอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ รอให้มันแข็งก่อนนะครับเสร็จแล้วตัว ที่บอลล่าผมจะไว้ตรงนี้นะ แต่ผมจะตัดเงี่ยงตัวนี้ออกนะครับ ใช้ครีม ครีมตัดนี่แหละครีมตัดอันนี้ก็สงเรานี่แหละ คิดว่ามีทุกคนนะครับตัวนี้นะ ตัดออกหมดเลยนะ เผื่อมันไปค้ำแบตด้านในนะครับผมจำไม่ได้ว่ามันค้ำไหมตัวนี้นะ เอามีแห้งติดไม้ติดมือ ตัววงจร Active Balance ก็จะเป็น <coughs> ติดกาวสองหน้าก่อนนะครับค่อยลงกาวแท่งอีกนะ เผื่อมันหลุดนะครับ ประกอบสเปคนี้ก็ได้ ซี ซี เอ ประมาณร้อยต้นๆนะครับ ประมาณไม่น่าจะเกินร้อยสามสิบนะ แบบ spot นะครับ ถ้าแบตดีๆหน่อยก็น่าจะถึงอยู่ร้อยสามสิบกว่านะ แต่ก็ไม่ต่ำกว่าร้อยนะครับ แรงนะครับ แรงกว่าแบตตะกั่วนะครับ แน่นอน ก็จะอยู่แบบนี้นะ ก็จะยิงกาวตรงขอบมันนิดนึงนะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการยึดเกาะนะครับ เราดูว่าขั้วเรามันหันไปทางไหนนะ ทางขั้วลบนะครับ ไอ้ตรงปลั๊กนะ เราก็มาลงสายไฟที่แบตก่อนนะครับ จะอยู่ท่านี้เนาะ สมมติว่าฝามอยู่ตรงนี้นะครับ ปลั๊กเวลาเราเสียบก็จะอยู่ท่านี้ เราก็เผื่อสายให้มันนิดนึงนะครับ ให้มันให้ตัวได้หน่อยนะครับ ก็จะตัดไม่สั้นมากก็เรียงตามตำแหน่งเลยนะครับ มันมีบอกอยู่นะ ถ้าใครเคยทำแล้วน่าจะน่าจะรู้อยู่นะครับ แล้วก็ B ลบ บี หนึ่ง นะครับ บี สอง บี สาม บี สี่ นะครับ จะมีทั้งหมดห้าเส้นนะ แล้วก็เรียงมาเลย ลบ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ จากเส้นดำมานะ ดูว่าเส้นดำมันตรงกับ B ลบไหมนะครับ ที่วงจรนะ แล้วค่อยไล่อีกทีหนึ่ง บางทีดำมันสลับกันมาก็มีนะครับ บางทีดำมันอยู่บวกนะครับ ก็มีนะครับ แล้วคนไปยึดดำว่าเป็นลบอย่างเดียว ดังนั้นก็เจ๊งนะครับ พังได้นะ ให้เช็คก่อนนะครับ ที่ตัวอุปกรณ์เรา มันตรงกันไหมนะครับเสร็จแล้วดึงเอาเส้นกลางมานะครับ มันจะอยู่ฝั่งเดียวกันก่อนนะ ฝั่งเดียวกันคือ บี สอง นะครับ ตัวนี้ฝั่งเลขคู่ ศูนย์ สอง แล้วก็สี่นะครับ จะเป็นเลขคู่สายไฟมันติดตะกั่วนะครับ โอเค อยู่ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์นะครับแล้วก็เว้นเส้นหนึ่งแล้วก็สองตรงนี้นะครับ แล้วก็เส้นสุดท้ายเป็นสี่อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับ เอาเส้นต่อจากเส้นดำมาก่อนนะ ก็มาวัด G ใส่กับ ขั้วนี้นะครับ B บี หนึ่ง บี หนึ่ง แล้วก็จะเป็น บี สาม นะครับ ฝังเลขคี่มันจะอยู่ด้วยกันนะ ถ้าเราเรียงแบบปกติไม่พิสดารอะไรมาก ฝังเลขคี่มันจะอยู่ด้วยกันนะครับ เสร็จแล้วประมาณนี้นะครับ ก็เช็คด้วยบอร์ดนะครับ หรือถ้าเราไม่เช็คด้วยบอร์ดแล้วก็เอามิเตอร์มาจิ้มไว้ที่ สายดำนะครับ เอาเอาลบของมิเตอร์มาจิ้มที่สายดำก็มาไล่มันจะขึ้นไปทีละ สามจุดสาม โวลต์ตามแรงดันแบตของเรานะก็จะเป็น สาม หก เก้า สิบสอง นะครับตามนี้แต่เรามีบอร์ดเช็คเซลล์มันก็ง่ายนะครับ บอร์ดนี้ผมเคย สั่งมาให้สมาชิกใช้กันอยู่นะครับ ตอนนี้ไม่ได้สั่งเข้ามาแล้ว ถ้าต้องการก็ ทักมาได้นะครับ อย่างนี้นะ อันนี้คือเรียงถูกนะครับ ก็จะเป็นสีดวงขึ้นพร้อมกัน ถ้าเรียงผิดมันจะขึ้นสีแดงนะครับ บอร์ดนี้นะ บอร์ดนี้มันจะวัดอ่า ปลั๊กของตัว Active Balance ห้า แอมป์ได้นะครับ เป็นรหัส อ่า สามจุดเก้าหก นะครับ ก็ขั้วกับเกือบ สี่ มิลนะครับ ระยะห่าง Active Balance ตัวนั้นมันเสียบได้นะครับ เสียบสองหลักพร้อมกันได้นะ ตัวนี้ก็สองหลักพร้อมกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวกปลั๊ก บี เอ็ม เอส ของไอ้จี้กง ปลั๊กใหญ่ๆที่มันมี Active Balance ในตัวนะ ตัวนี้ก็จะเป็น บี เอ็ม เอส ทั่วไปนะครับ เป็น พี เอช สองจุดศูนย์ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้มัน เรียงถูกนะ เราเอาเทปมาปะ มาปิดตรงนี้หน่อยนึงนะครับ ตรงสายบวกเรามันจะวิ่งผ่านนะ ก็เซฟขึ้นอีกชั้นหนึ่ง เทปตัวนี้เป็นเทป แคปตันเทปนะครับ เป็นเทป กันความร้อนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เทปใสธรรมดานะ เป็นแคปตันเทป โอเคครับ เพราะว่าขั้วบวกเรามันจะวิ่งผ่านตรงนี้ เสร็จแล้วเราเอาแบต ลงไปในกล่องเทียบดูก่อนนะครับ ยัดอุปกรณ์อะไรไปให้มันเสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ ลองปิดฝาดูนะ เผื่อมันติดนะครับ ติดอะไรหรือเปล่านะครับ งอสายงออะไรเข้านะครับ ให้แบตอยู่จุดกึ่งกลางนะ ครับ ก็ปิดดู นี่นะครับ ก็ลงได้นะ มันจะติดตรงนี้ ติดกาวตรงนี้นิดนึงนะครับ โดนขั้วแบต นี่ครับ อ่า ปิดได้นะครับ แนบสนิทนะครับ ก็เอาขึ้นมานะครับ แล้วก็บัดกรีขั้ว ลบใส่นะครับ ขั้วลบมันจะอยู่ท่านี้นะครับ เวลามันอยู่ในกล่องมันจะอยู่แบบนี้นะครับ อุ้ย นี่นะครับมันจะอยู่ท่านี้นะครับ แบบนี้เลยมันจะม้วนครับ ตัดออกก่อนมันยาว ก็ลงตะกั่วที่สายไฟก่อนนะครับให้สายให้สายไฟมัน มีตะกั่วติดเยอะๆเลยนะครับ ให้มันอมไว้เลยยิ่งดีนะครับ เราจะได้ไม่ต้องลงความร้อนที่แบตเยอะนะครับ ถ้ามีตะกั่วมาแล้ว นี้ เสร็จแล้วผมจะอ้อมสายตัวนี้นิดนึง ก็เสริมตะกั่วเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ก็อย่าจิ้มหัวแรงนานมากนะเดี๋ยวมัน แบบมันจะตายก่อนนะครับโดนความร้อนเยอะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับตำแหน่งขั้วลบนะ ส่วนตำแหน่งขั้วบวกนะครับตำแหน่งสายบวก เวลามันอยู่ในกล่อง มันจะมาแบบนี้นะครับ เวลาอยู่ในกล่องมันจะมาแบบนี้ นี่นะมันจะอยู่ท่านี้เลยเวลาอยู่ในกล่องนะครับ แล้วก็ปัดกีใส่ตรงนี้ ลงตะกั่วที่สายเหมือนกัน สารตะกั่วควันของตะกั่วอันตรายนะครับก็พยายาม ทำงานในที่โล่งหรือหาอะไรถ้าในห้องอับนะครับ ใช้ท่อดูดดูดออกไปข้างนอกดีกว่านะครับ เพื่ออายุที่ยืนยาว โอเค ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ไอทีบาลานซ์เดี๋ยวค่อยเสียบเดี๋ยวเรามาวัดลองลุ้นดู ซี ซี เอ เรามันจะได้เท่าไหร่นะครับ ปั๊บขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ก่อนแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ก็ ขั้วลบนะครับ ขั้วบวก เทสที่ร้อยนะครับ นี่นะครับก็ได้ประมาณนี้นะร้อยสิบแปด มันไม่ได้เยอะมากนะครับเป็นเป็นการ spot นะแล้วก็ขึ้นอยู่กับ คุณภาพแบตเราด้วยนะครับ บางทีแบตเรามัน ความต้านทานมันสูงนะครับมันก็สูงนะ มันก็จะค่า ซี ซี เอ มันก็จะต่ำลงไปด้วยนะครับเพราะเวลาเราประกอบแล้วมันสูงขึ้นนะครับ ถามว่าสเปคนี้ติดไหมนะครับติดสบายนะครับพวกรถ ร้อยกว่าซีซีนะไม่เกินสองร้อยซีซีได้ได้หมดนะครับ เสร็จแล้วเราเอาแบตลงไปในกล่องนะครับ ให้แบตอยู่ตรงกลางนะ กลางๆเลยนะครับ แบ่งซ้ายขวาให้เท่ากันนะครับ ก็ลงกาวนะครับ กาวไฟฟ้าเรานี่แหละกาวมหัศจรรย์ยังยิงได้ทุกอย่างนะครับติดได้ทุกอย่างนะครับ ติดไม้ติดมือติดไปหมดนะครับ ก็รอกาวแห้งนิดนึงนะครับส่วน Active Balance เราก็ใส่เข้าไปเลย Active Balance เราควรเช็คตัวนี้ก่อนนะครับถ้าสายเรียงไม่ถูก Active Balance เสียเข้าไปตุยเลยนะครับควันออกนะครับเสียเลย เช็คให้ดีๆนะครับจะไม่เหมือน บี เอ็ม เอส นะ ถ้าเป็น บี เอ็ม เอส อ่าเสียบผิด บี เอส ธรรมดานะที่ไม่ใช่ Active Balance ในตัวเสียบผิดมันยังพอ ถอดออกมาแล้วแก้ไขสายได้ถ้ามันไม่จ่ายไฟนะแต่ถ้ามัน เป็น Active Balance เสียบผิดแล้วมันจะช็อตทันทีนะครับมันจะมีฟิวส์อยู่พวกนี้นะครับ ก็ซ่อมยากนะครับบอร์ดเล็ก ซื้อใหม่ดีกว่าร้อยกว่าบาทนะครับ ร้อยสองร้อย เสร็จแล้วนะครับก็กาว เราเหมือนเดิมนี่นะกาวตัวนี้แหละนะครับ อยู่ในห้องเครื่องมีถามว่ามีความร้อนกาวจะละลายไหมมันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะครับ ร้อนจน กาวละลายได้นี่มันไม่ธรรมดานะ ส่วนใหญ่มันอยู่ใต้เบาะนะครับแบตพวกนี้นะ ไม่มีใครไปไว้ในเครื่องนะ ปึ๊บ ครับ ยิงรอบ เสร็จแล้วปิดฝา ดันเข้าไปปึ๊บ อุ้ย ถ้าใครมีแคลมนะครับ อุ้ยปึ๊บ แคมนี่ไว้ส่วนกาวที่มันเลยออกมา มันเช็ดได้นะ เดี๋ยวเราให้กาวมันแห้งก่อนนะครับให้กาวมันแข็งตัวก่อน มัน สามารถขูดออกแล้วก็เอาลอนสันเช็ดคราบเปื้อนได้นะครับกับกาวตัวนี้เช็ดออกดีมากนะครับสำหรับน้ำมันลอนสันนะ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการประกอบแบตลิเธียมสำหรับมอเตอร์ไซค์แบบ spot นะครับแบบที่สามนะครับผมทำไปแล้วสองคลิปสองหรือสามคลิปไม่แน่ใจนะครับเป็นแบบขันน็อตก็มีนะครับโดยใช้แผ่นทองแดงที่เป็นแบบเจาะรู แบบบัดกี้ก็มีนะครับใช้การขัดนะครับตรงรอยเชื่อมแล้วก็ใช้หัวแรงที่ร้อนๆบัดกี้ ส่วนคลิปนี้เป็นอีกคลิปนะครับเป็นการ spot นะครับ โดยการใช้เครื่อง spot spot ทองแดงผสมกับเหล็กนะครับเพื่อความยึดเกาะที่แน่นหนานะครับ ก็ยังไงถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับขอบคุณครับ